ครับพี่นิวครับสำหรับเรื่องของเรา <laughs> ยังไงบ้างครับ
องศาสูญเหรอครับจริงๆองศาสูญเป็นเรื่องที่แบบ
องศาศูนย์
รักมากมากๆเราเลยใช้เวลากับมันมากๆแล้วก็ไม่รีบไม่ร้อนเลยครับเราก็เป็นเรื่องที่แบบ ด้วยความที่ได้นิยายที่ดีมาครับเราก็รู้สึกว่าเราตั้งใจกับงานนี้มากเราเตรียมงานมาโว้ย2 ปีแล้วเนาะที่ติดต่อพี่เต้ยกับเด็กๆกับ
ใช่
ครับ
พี่เต็งหนึ่งไปอะไรเงี้ยก็เลยแบบอยากตั้งใจให้ออกมาดีที่สุดก็เลยเก็บไว้เป็นโปรเจกต์สุดท้ายของเซตนี้แล้วอยากให้แบบ
ครับ
มัน perfect ที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
เออเส้นเรื่องเนื้อเรื่องประมาณไหนพี่นิวที่เราจะแบบพอพูดได้ครับ
เส้นเรื่องเนื้อเรื่องเรื่องนี้มันจะเป็นแนวจริงๆดราม่าเลยเหมือนกันครับแล้วก็มันมีความแฟนตาซีหน่อยๆมีการย้อนเวลาคือเหมือน ตัวเองใน part อนาคตตัวเองในอายุ30จะต้องกลับมาเจอตัวเองในวัย15
อืม
เพื่อที่จะแก้ไขไม่ให้สองคนเขา ไม่ให้ตัวเองอะไปรู้จักกับแฟนตัวเองเพราะว่าถ้ารู้จักเสร็จปุ๊บ15
อืม
ปีถัดไปเขาจะโดนรถชนตาย
อืม
ก็เลยพยายามกลับมาย้อนเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเรื่องราวพวกนี้ขึ้นครับ
อืมดูมีปมมีอะไรอย่างเงี้ยพี่นิวอืม
ใช่ครับก็เป็นดราม่าจ๋าเลยครับ
ครับอืมอ่ะน้องครับยังไงบ้างเอ่ยสำหรับของเราครับของเตอร์เรื่องประมาณไหนอะไรไงครับ
ก็ตัวองศาก็จะเป็นแบบว่า จะเหมือนเรารู้อยู่แล้วเรารู้อยู่ภายในอยู่แล้วแต่ว่าเราจะ
พูดดัง
พูดดัง
ครับผมก็ เราจะเหมือนมีความเศร้าอยู่ภายในครับแต่ว่าเราต้องทำให้คนที่เรารักมีความสุขที่สุดตลอดเวลาครับ
ๆอืม เออ
ใช่
ยากง่ายหรือมีความกดดันอะไรไหมดูเราแบบ
เครียดครับคือแบบผมว่าผมก็ตื่นเต้นครับ
หรือยังไง เออ
แต่ก็จะทำให้ออกมาให้ดีที่สุดครับ
เอออ่ะคุณน้องครับของเรายังไงบ้างเอ่ยเรื่องนี้ครับองศาศูนย์
ครับผม ก็จริงๆผมรับบทเป็นองศาเหมือนกันครับแต่ว่าใน
องศา
part โตก็คือ ในตัวองศาก็คือจะ รู้ปมอยู่แล้วแหละว่ามีอะไรก็คือเขาก็จะใช้ชีวิตในส่วนเนี้ยให้ดีที่สุดแล้วก็โอเคตอนนี้ก็ยังไม่ได้ข้อมูลอะไรมากกับเรื่องนี้แต่ว่ายังไงก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดครับ
อืม อันนี้ขั้นตอนที่นิวอยู่ในถึงขั้นตอนไหนแล้วครับตอนนี้
ๆตอนนี้บทเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เพลงก็เสร็จแล้ว
ครับ อ๋อ
ก็เหลือแค่เคลียร์กับซีรีส์พวกแบบ12เพลงกับเชือกป่านให้จบแล้วก็จะลุยกับ
อืม
part นี้เต็มที่ครับตอนนี้ก็จะมีแค่เรื่องของให้นักแสดงทำการบ้านแล้วก็วางวันเวิร์กช็อปคร่าวๆไว้แล้วเหมือนกันครับ
อืมกับเรื่องพวกแบบ CG ดราม่าอะไรมันมีเข้ามาเกี่ยวเยอะไหมครับ CG
CG ไม่ได้มีเป็น CG แบบแฟนซีขนาดนั้นใช่ครับแต่ว่ามีเส้นเรื่องดราม่าอย่างเดียวครับที่แบบ
แฟนซี
น่ากังวลหน่อยๆเพราะว่า
เออ
อืม
ใหม่ด้วยเนาะพวกเราใหม่กัน
ทำไมพี่นิวกังวลดราม่าอะไรครับ
คือถ้าเทียบกับด้ายแดงอะด้ายแดงมันดราม่ามากๆแล้วเรื่องนี้ก็คือดราม่าแบบเบอร์แบบด้ายแดงหรือขั้นกว่าเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำออกมาแล้วมันจะแบบ
อืม
ไปถึงจุดนั้นไหมนะอะไรอย่างเงี้ยเฉย
ก็เลยเราแบบนี้แบบหวานๆอะไรพี่นิว
ๆใช่ใช่ครับใช่
อืม
แผนของเรื่องนี้เป็นยังไงคะพี่นิว
แผนแผนเรื่องนี้เหรอครับจริงๆตอนนี้ plan ไว้ก็คือกะจะ on ต่อจากตัวเชือกป่านเลยเหมือนกันเพราะเชือกป่านก็จบประมาณ ต้นต้น ต้นต้น2023นะครับก็น่าจะต่อกันไปเลยจะได้แบบมีซีรีส์ของวามีต่อกันตลอดเวลา
เอออย่างนี้ต้องเร่งแบบสุดสุดไหมพี่นิว
ไม่เร่งมากครับด้วยความที่เชือกป่านน่าจะจบถ่ายจบประมาณเดือน5เดือน6ก็จะถ่ายเรื่องนี้ต่อเลย
ไม่เร่งมาก อ๋อ
ในส่วนที่แบบมันดราม่าเยอะแต่ว่านักแสดงส่วนใหญ่เป็นนักแสดงใหม่ด้วยพี่นิวหนักใจไหมคะ
ไม่ค่อยครับเพราะว่าเรามีเวลาเวิร์กช็อปค่อนข้างเยอะ
อืม ต้องเคี่ยวเข็นสุดพลังไหมพี่นิว ต้องให้ได้ตามใจเราไหมอ่ะ
ใช่ต้องให้ได้ตามใจเราครับ
เออ
พี่นิวมองหน้าน้อง
<laughs> น้องแบบ
กดดันแล้วนะ
น้องแบบ ไปแล้วพี่นิว
ไม่คือจะบอกว่า part เนี้ยมันเศร้าแบบไม่ต้องร้องไห้โฮโฮขนาดนั้นแต่ว่าฝั่งที่ร้องไห้จะเป็นตัวของศูนย์ศูนย์ก็คือเจ้ามิกกับพี่เต็งหนึ่งที่จะเป็น part แบบดราม่าจ๋าเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าโชคดีที่สองคนนั้นเขาแบบเขามี skill ค่อนข้างดีอยู่แล้วเลยไม่ค่อยน่าห่วงเท่าไหร่
อืม เออคุณน้องห่วงไหมพอพี่นิวพูดมาขนาดนี้ว่าเออเราต้องเค้นอารมณ์ดึงดราม่าสุดๆนะแบบ
อ่าก็
กลัวไหม
ห่วงครับแต่ว่าอยากก็จะพยายามทำให้ดี
หรือยังไง เออ <laughs> คุณน้องครับยังไง
ครับ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายเพราะว่าการใช้บทดราม่าหนักๆเยอะๆมันก็อาจจะเหนื่อยแล้วเราอาจจะเป็นถือว่าเป็นหน้าใหม่ในการคนที่แบบเล่นผลงานซีรีส์ ก็ยังไงก็จะทำให้ดีที่สุดในส่วนนี้ครับ
ฝากครับพี่นิวได้ ความคืบหน้าจะได้แบบฝากติดตามกันช่องทางไหนอะไรยังไงเมื่อไหร่ประมาณไหนครับ
ก็ ตอนนี้สามารถติดตามอัปเดตขององศาสูญได้นะครับทาง โซเชียลของวาบีทั้งหมดเลยครับทั้ง Twitter IG Facebook ครับผมจะมีคอยอัปเดตเรื่อยๆว่าตอนนี้ขั้นตอนถึงไหนอะไรยังไงแล้ว
โอเคขอบคุณสามท่านครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เชิญถ่ายรูปนะครับอ่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ไปถ่ายรูปไปครับ
แต่